ในวันนี้เราจะมาตามหาคนรู้จัก อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจ้านายแน่ใจได้ไงว่าเขารู้จักเจ้านาย ไม่รู้ดิ นี่นายรู้จักเราปะ
อ๋อเธอชื่ออะไรอ่ะไม่เห็นรู้จักนั่นน่ะดิ
อ้าวสรุปเขาไม่ได้รู้จักเราเหรอ <laughs> โอ้ยสำคัญตัวผิดตลอกเลยเจ้านาย จริงๆนะทุกคนนี่เราเจอน้อง เอฟ ซี ที่แบบนี้ด้วยนะคะ
ผมล่ะครับ สวัสดีครับพี่
พี่รู้หรือเปล่าครับว่าสองคนนั้นเขานั่งดูอะไร ผมจะบอกให้
นั่นไงครับเขานั่งดูสาว
เฮ้ยน้องคนนี้ น้องคะ น้องนั่งหมุนแบบนี้มันไม่ดี
ทำไมอะคะ
มีสองคนแอบดูอยู่ดูดิ
อืมพี่คิดมากเกินไปหรือเปล่าหนูเห็นเขานั่งตั้งนานแล้วนั่งก่อนหนูมาอีก
แต่ว่าสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้นะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆหรือว่าจะเป็นพลังงานบางอย่างไม่ใช่หรอกมั้ง จะว่าไปพี่ก็คงคิดไปเองอะดูดิเขาสองคนไม่ขยับเขยื้อนเลยทุกคน <laughs> ว้าย
พี่ครับพี่ไหวอยู่ใช่ไหมครับพี่โอเคใช่ไหมพี่เอายาไหมครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในแมปสวนนั่งเล่นนะคะทุกคนเวลาที่เราไม่มีอะไรทำนะคะเราก็สามารถมานั่งเล่นที่นี่ได้แบบชิลๆเลยนะคะหรือว่าบางทีเราคิดเครียดนะคะเราก็จะเจออะไรแปลกๆที่แมปนี้ได้นะคะทุกคนมานั่งชิลๆจิบกาแฟโกโก้หรือว่าอะไรก็ได้ที่เราอยากจะจิบนะคะ โอ้ยอะไรก็ได้มาไม่ได้นะเจ้านาย แต่ว่าในแมปนี้นะทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบมากอะไรเหรอ ก็แมปเนี้ยนะมีแมว หมา แมวไหนนี่ไงแมวตัวนี้ทุกคนดูนี่นะ พอเรากดไปที่แมวนะคะแมวก็จะพูดกับเราแบบนี้ค่ะ
อย่ามายุ่งแมวจะนอน